ทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับว่าอีเลนดอร์เป็นวัยรุ่น taste ดีที่มีความสามารถในการป่าในช่วงต้นเกมได้ดีมาก แถมอีเลนดอร์เนี่ยยังมีสกิลวิบวับที่น่ารำคาญ และอีเลนดอร์เนี่ยยังเป็นฮีโร่ที่วัยรุ่น taste ดีมักจะหยิบมาแบกสาวอยู่เป็นประจำ ยิ่งถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่มี ซี ซี หรือตัว burst damage อีเลนดอร์จะยิ่งชอบมาก และอีเลนดอร์เนี่ยยังเป็นฮีโร่ที่ rank สูงๆเล่นกันบ่อยมาก เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาจัด ห้า อันดับฮีโร่ที่แก้ทางอีเลนดอร์จะมีตัวอะไรบ้างไปดูกันเลยครับทุกคน อันดับที่ ห้า ไวโอเลตด้วยความที่ไวโอเลตเป็นฮีโร่ที่มีความสามารถในการ poke damage ได้ไกล สกิลหนึ่งของไวโอเป็นการกลิ้งและการโจมตีปกติครั้งต่อไปจะเป็นการโจมตีที่มีระยะไกลและรุนแรงขึ้น บอกเลยว่าถ้า mage หรือ carry ตัวบางๆ โดนไวโอยิงทีเดียว สามารถออกจาก team fight ได้เลย และต่อให้อีเลนดอร์จะมีสกิลวิบวับขนาดไหน แต่ถ้าเกิดโดนการโจมตีปกติจากสกิลหนึ่งของไวโออีเลนดอร์ก็แทบจะลงไปคุยกับรากมะม่วง และข้อดีของไวโอคือการโจมตีที่มีระยะไกลและรักษาระยะได้ไม่เหมือนกับอีเลนดอร์ต้องเอาตัวไปคุกคีกับศัตรูไวโอจึงเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่อีเลนดอร์ไม่อยากเจอเมื่อมันอยู่ฝั่งตรงข้าม อันดับที่ สี่ เทพเจ้าสายฟ้าฟาดทูเลน สกิลติดตัว Thunderclap ของทูเลนมีระยะที่ค่อนข้างไกล และแถมยังมี damage ที่ค่อนข้างจัดจ้าน หากสกิลติดตัวของทูเลนทำงานอีเลนดอร์ก็ไม่สามารถเข้าไปใกล้ทูเลนได้ เพราะเนื่องจากระยะสกิลของทูเลนมีระยะไกลกว่าอีเลนดอร์และสกิลติดตัว Thunderclap ของทูเลนแทบจะไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปจ่าย damage ใน team fight ในขณะเดียวกันอีเลนดอร์เป็นฮีโร่ที่ต้องเอาตัวเองเข้าไปคุกคีใน team fight หากอีเลนดอร์เนี่ยโดนทูเลนดักพุ่มหรือซุ่มโจมตีทูเลนก็สามารถ burst อีเลนดอร์ให้ตายได้ในชุดเดียว ถ้าเกิดใครที่หาฮีโร่ไปแก้ทางอีเลนดอร์เนี่ยก็สามารถหยิบทูเลนไปแก้ทางได้นะครับ อันดับที่ สาม โจ๊กเกอร์ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับว่าโจ๊กเกอร์มีความสามารถในการสู้กับ carry ได้เกือบทุกตัว เพราะสกิลสองของโจ๊กเกอร์มีความสามารถในการกัน damage กายภาพ หรือพูดง่ายๆก็คือ ถ้าฮีโร่ตัวไหนโจมตีเป็นกายภาพ ก็ไม่สามารถโจมตีโจ๊กเกอร์ขณะที่โจ๊กเกอร์กดสกิลสองอยู่ และสกิล ulti ของโจ๊กเกอร์ยังเป็นการแปะระเบิดที่มี damage รุนแรง ถ้าอีเลนดอร์เข้าไปโจมตีโจ๊กเกอร์แบบตรงๆ มีหวังลงไปคุยกับรากมะม่วงนะครับ โจ๊กเกอร์จึงเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่สามารถหยิบมาแก้ทางอีเลนดอร์ได้นะครับ อันดับที่ สอง ราชาวานอนหรือวูคองของเรานั่นเอง เป็นที่รู้ดีกันอยู่แล้วว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เล่นอีเลนดอร์มักจะไม่ชอบลิงกัน ก็เพราะว่าลิงเป็น assassin ที่มีความสามารถในการ burst damage แบบ critical แถมสกิลแต่ละสกิลของลิงยังเป็นสกิล mobility ที่ไล่ตามฆ่าอีเลนดอร์ได้ และ ulti ของลิงยังมี ซี ซี ในการ stun อีเลนดอร์แถมลิงยังหายตัวได้ถึง สอง ครั้งอีกด้วยทำให้อีเลนดอร์ค่อนข้างที่จะหนีจากการโจมตีของลิงยาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าอีเลนดอร์จะสู้ลิงไม่ได้ เพราะอีเลนดอร์เป็นฮีโร่ต้นเกม ถ้าช่วงต้นเกมเราทำเกมได้ดี ก็ให้เราเนี่ยรีบจบเกมก่อนที่จะถึง late นะครับ และแล้วก็มาถึงอันดับที่ หนึ่ง กับตัวละครฮีโร่ที่มีชื่อว่าแม่สาวน้อย mage สิ้นคิดคิกซี่ของเรานั่นเอง คิกซี่เป็น mage ที่มีความสามารถในการ burst damage ให้เอเลนดอร์ตายได้ในชุดเดียว และสกิลหนึ่งกับ ulti ของคิกซี่ยังเป็นสกิลที่เป็น เอ โอ อี แถมสกิลสองของคิกซี่ยังเป็นการยกศัตรูให้ลอยขึ้น ถึงแม้เอเลนดอร์จะเป็นฮีโร่ที่วิบวับแต่ก็ไม่สามารถหลบจาก ulti ของคิกซี่ได้ คิกซี่จึงเป็น mage ที่บังคับให้เอเลนดอร์ต้องออกกันเวทหรือดาบกันเวทมาเพื่อป้องกันการ burst damage จึงทำให้ช่องการออกของ damage ของอีเลนดอร์หายไปหนึ่งช่องทำให้อีเลนดอร์ damage เบาลง คิกซี่เลยเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งที่อีเลนดอร์ไม่อยากเจอเมื่อมันอยู่ฝั่งตรงข้าม ข้อเสียของอีเลนดอร์อีเลนดอร์เป็นฮีโร่ที่แพ้ ซี ซี และแพ้ฮีโร่ที่มีระยะไกลกว่าเขา แถมยังไม่ชอบฮีโร่ที่มีสกิลการ burst damage และด้วยความที่อีเลนดอร์เป็นฮีโร่ต้นเกมจึงไม่ชอบยื้อถึง late เพราะฉะนั้นถ้าฝั่งตรงข้ามหยิบฮีโร่อีเลนดอร์มาแล้วก็หยิบตัวที่มี ซี ซี ในการ burst damage แล้วก็ยื้อถึง late ข้อมูลเซต rune ไอเทมและพลังแฝงอ้างอิงจาก Biotech Wolf อีเลนดอร์เม็ดส้มแข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวช่องของน้องผมจะแท็กไว้ให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นแตกต่างออกไปก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปการแก้ทางจากเม็ดส้มบ๊ายบายแล้วเจอกัน